สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมนายไพสะเมา มื้อนี้ผมก็จะพาพี่น้องไปพ้อสวนยางพารา แต่บ่แม่นสวนยางพาราธรรมดาเดะครับ เป็นสวนยางพาราที่มีการปลูกต้นสักแทรกระหว่างร่องกลางของยางพารา เชื่อว่าหลายคนนะครับก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าในสวนยางพาราสามารถปลูกไม้ยืนต้นชนิดอื่นแทรกได้บ่ แต่หลังจากที่มีการแก้กฎหมายนะครับ ทางการเพิ่นแก้กฎหมายให้สามารถตัดไม้นะครับ ไม้ป่าไม้หวงห้ามต่างๆที่เกิดในพื้นที่กรรมสิทธิ์นะครับ ให้สามารถตัดได้นะครับ สามารถตัดนำไปใช้ได้ขายได้ ก็เชื่อว่ามีพ่อแม่พี่น้องหลายคนที่อยากจะปลูกนะครับ แต่บางคนนะครับก็อาจจะมีพื้นที่จำกัดนะครับ พื้นที่เหล่านั้นอาจจะปลูกพืชชนิดอื่น โดยเฉพาะยางพาราไปแล้วนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าอ่าเราสามารถที่จะนำนะครับนำไม้ป่านะครับต่างๆเนี่ยมาปลูกในยางพาราได้บ่ เมื่อ สิบสอง ปีก่อนผมก็เคยสงสัยคือกันครับ ผมก็เลยได้มีการลองนะครับ ทดลองเอาไม้สักนะครับ ไปปลูกแทรกสวนยางพาราเบิ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นก็บ่กล้าปลูกหลายนะครับ เพราะว่าย้านปลูกไปแล้วตัดบ่ได้ ปลูกไปแล้วยุ่งยากในการตัดนะครับ ก็เลยลองปลูกไว้ประมาณสองคลองนะครับ บ่ประมาณละสองคลองตรงๆเลยนะครับ รวมแล้วก็ประมาณสามสิบกว่าต้นครับ มื้อนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้พ้อนะครับ ให้พี่น้องได้รับชม เพื่อพี่น้องท่านใดอยากจะเอาไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ประกอบการตัดสินใจว่าจะลองเอาไม้ป่านะครับ โดยเฉพาะไม้สักนี่มาปลูกในสวนยางพาราของเจ้าของเนี่ยจะดีบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยละกันครับ ต้นกล้าไม้สักที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นไม้สักที่ผมเพาะเองนะครับ ไปเก็บเอาเม็ดสักนะครับ ในเม็ดสักที่มันตกอยู่ใต้ต้นสักนี่แหละนะครับ เอามาเพาะนะครับ วิธีการเพาะนะครับ ก็คือเอาเม็ดสักเนี่ยฮะ ผมเอามาผมบ่แกะนะครับ ก็คือเอาใส่กระสอบไว้เลย ใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ มาแช่น้ำสองมื้อนะครับ ตากแดดมื้อหนึ่ง แช่น้ำสองมื้อ ตากแดดมื้อหนึ่ง ใส่น้ำสองมื้อตากแดดมื้อหนึ่งนะครับ สลับกันสามรอบนะครับ แล้วก็มาหว่านลงในดินนะครับ ดินในแปลงเพาะครับ แล้วก็เขี่ยดินถมไว้นะครับ แล้วก็ต้นกล้านะครับ ที่มันเริ่มงอกขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะใช้ซ้อนนะครับ ตักนะครับ ไปใส่ในถุงเพาะชำครับ ในส่วนของยางพารานะครับ ยางพาราแปลงนี้ก็ปลูกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มาปลูกไม้สักแทรกครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็คือปลูกยางพาราก่อนต้นสักปีหนึ่งครับ ในส่วนของระยะปลูกเนาะครับยางพาราแปลงนี้ก็ปลูกในระยะหกคูณสองจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็มาแทรกไม้สักนะครับใส่ตรงกลางนะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างแถวของไม้สักกับยางพารานี่จะห่างกันอยู่สามเมตร แล้วก็ระยะห่างระหว่างต้นสักนี่ก็ต้นสักกับต้นสักเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดห้า เมตรครับ เนื่องจากปลูกยางพาราก่อนไม้สักปีหนึ่งนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ช่วงแรกๆนะครับ ระยะแรกๆนี่ต้นยางพาราก็จะใหญ่นำไม้สักไปก่อนนะครับ ถึงอายุประมาณยางพาราได้ประมาณสามปีนะครับ ไม้สักก็ใหญ่ทันนะครับ แล้วก็ใหญ่ควบคู่กันไปนะครับ ก็คือจะบ่แตกต่างกันหลายนะครับ แล้วเมื่อเข้าสักปีที่สิบครับ ไม้สักก็จะเริ่มใหญ่แซงนะครับ จะแซงยางพารานะครับ ปัจจุบันนะครับ ในขณะที่เฮ็ดคลิปนี้นะครับกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ไม้ยางพาราอายุได้สิบสามปีนะครับ แล้วก็ไม้สักอายุได้สิบสองปีนะครับก็ไม้สักนะครับ อายุสิบสองปีนี่ก็จะใหญ่ลื่นนะครับ ใหญ่ลื่นยางพาราที่อายุสิบสามปีนิดนึงนะครับ ขนาดของลำต้นนะครับ ขนาดของลำต้นไม้ทั้งสองชนิดก็คือไม้ยางพาราแล้วก็ไม้สักทองที่ปลูกนะครับ วัดจากระดับที่สูงจากดินนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ จุดที่วัดก็คือวัดจากดินขึ้นมาหนึ่งเมตร แล้วก็วัดเส้นรอบวงนะครับ ต้นยางพาราครับ ต้นยางพาราจะมีขนาดนะครับ จะมีขนาดของเส้นรอบวงอยู่ที่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ แล้วก็ไม้นะครับ ไม้สักทองนะครับ จะมีเส้นรอบวงนะครับ อยู่ที่หกสิบนะครับ หกสิบถึงเก้าสิบห้า เซนติเมตรครับผม ในส่วนของความสูงนะครับ ในส่วนของความสูงนี่ก็สังเกตเห็นได้ชัดว่าไม้ยางพารานะครับ จะเตี้ยกว่าไม้สักนะครับ นิดนึงนะครับ ไม้สักนี่หลังจากที่มันเริ่มแซงนะครับ มันก็จะเลื่อมๆนะครับ จะสูงกว่าไม้ยางพารานะครับ ไม้สักนี่มัน กิ่งนะครับ กิ่งที่มันเกิดใหม่กิ่งด้านบนๆนะครับ กิ่งที่มันเกิดใหม่เนี่ย เมื่อกิ่งด้านบนๆแข็งแรงนะครับ กิ่งที่อยู่ด้านล่างนะครับ กิ่งที่อยู่ใต้ที่อยู่ต่ำที่อยู่ด้านล่างนี่มันก็จะเริ่มแห้งนะครับ แห้ง แห้งแล้วก็มันจะกิ่งนั้นมันก็จะตายนะครับ แล้วมันก็จะแห้งหลุดไปนะครับ ทำให้กิ่งของไม้ยางพารานะครับ ไม้ยางพาราที่มันอยู่ต่ำกว่าเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะสอดแทรกนะครับ สอดแทรกเข้าไปหาต้นของสักทองได้นะครับ เห็นได้ชัดว่าง่าของทั้งสองชนิดเนี่ยครับ มันจะบ่ได้เบียดกันจนเกินไปนะครับสุดท้ายผมก็ขอสรุปนะครับ ขอสรุปการทดลองแบบง่ายๆของผม การทดลองปลูกไม้สักแทรกสวนยางพารา ทดลองปลูกไม้สักในสวนยางพารานะครับ โดยการปลูกไม้สักนะครับ หลังยางพาราหนึ่งปีนะครับ ก็คือให้ไม้สักนะครับ มีอายุน้อยกว่ายางพาราหนึ่งปี ได้ผลเป็นจั่งใดนะครับ ผมก็ขอสรุปว่า การทดลองของผมได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็คือไม้สักเนี่ยจะบ่เบียดยางพาราจนมากเกินไปนะครับ แล้วก็ต้นไม้สักแล้วก็ต้นยางพารานะครับก็สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับ แล้วก็ไม้สักนี่ โตเหลื่อมยางพารานิดหน่อยนะครับ แล้วก็พอมีพี่น้องท่านใดนะครับ ที่เบิ่งคลิปแล้วมีเรื่องข้องใจนะครับ มีเรื่องสงสัยนะครับ อันใดที่ผมอธิบายได้บ่หมดหรือว่าอันใดที่ผมบ่ได้อธิบายไปนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาอ่านนะครับ อันใดที่ตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ แล้วก็พี่น้องท่านใดนะครับที่มี ข้อมูลนะครับ มีรายละเอียดหรือว่ามีความรู้ต่างๆนะครับ ที่อยากจะแนะนำผมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้คือกันนะครับ เดี๋ยวผมมาอ่านนะครับ อันใดที่ผมสามารถที่จะไปปรับปรุงประยุกต์ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ อยากจะให้ผมทดลองนะครับ ทดลองอันใดที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเกษตรกรนะครับ ก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านนะครับ อันใดที่สามารถทดลองได้ อันใดที่สามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มได้นะครับ เดี๋ยวผมรีบทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแชร์ให้พี่น้องได้พ้อได้ชมนะครับ ผมก็จะเน้นสิ่งที่ชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ เกษตรกรทั่วๆไปสามารถลงมือเฮ็ดเองได้นะครับ เห็นเองได้นะครับ ก็คือเบิ่งของผมแล้วสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ส่วนข้อมูลนะครับที่เป็นวิชาการลึกๆนะครับ หรือว่าการทดลองนะครับที่ใช้เงินทุนหลายๆ ตรงนั้นเนี่ยผมจะบ่เอามาเฮ็ดนะครับ จะบ่เอามาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งให้บ่ให้พี่น้องได้เสียเวลานะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ ก็สามารถที่จะกดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe ติดตามไว้นะครับ ถ้าผมมีความรู้นะครับ ความรู้หรือว่าการทดลองนะครับ ที่ผมลงมือเฮ็ดแล้วนะครับ หรือว่าผมสงสัยตรงใดนะครับ ผมก็ลองเฮ็ดนะครับ เฮ็ดแล้วได้ผลเป็นจั่งใดผมจะมาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ สิ่งที่ผมจะนำมาแชร์นะครับ ผมก็จะแชร์ทั้งเฮ็ดแล้วได้ผลดีนะครับ แล้วก็เฮ็ดแล้วได้ผลเสีย ผมก็จะเอามาแชร์ให้กันนะครับ อันใดดีก็พี่น้องเอาไปเฮ็ดได้เลยนะครับ ส่วนอันใดที่บ่ดีนะครับ เฮ็ดแล้วบ่ได้ผลหรือว่าเฮ็ดแล้วได้ผลบ่คุ้มนะครับ พี่น้องก็จะได้หลีกเลี่ยงนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมก็มีเรื่องจะแชร์ให้พี่น้องได้พ้อได้ชมเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน เฮ็ดการเกษตรด้วยความสนุกนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปลอดภัยจากโควิดครับ สวัสดีครับ